สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองมีจัดส่งรถรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ เพื่อให้ลูกค้านะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถไถปรับสภาพพร้อมใช้นะคะ ก็อยากจะให้ร้านพูนเสมอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ในการที่จะเลือกซื้อรถไถมือสองนะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ต้องเอาไปซ่อมกันอีกแล้วนะคะ เก่าจากที่ไหนมาไม่รู้แต่ใหม่ที่เราแน่นอนนะคะลูกค้า สำหรับลูกค้านะคะที่สะดวกเดินทางมาจังหวัดระยองอำเภอแกลงนะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าโทรสอบถามทางเพิ่มเติมนะคะที่ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะ หรือว่าอยากจะซื้อออนไลน์นะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาเลยนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ และทักกุ้งมานะคะว่าอยากได้รถรุ่นไหนนะคะ สนใจรถรุ่นไหนกุ้งก็จะส่งรูปส่งภาพเพิ่มเติมนะคะ แล้วถ้าชอบคันไหนเนี่ยเราก็นัดวิดีโอคอลคุยกันเลยนะคะ แล้วก็ สามารถดูวิดีโอคอลรถเพิ่มเติมกับกุ้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ กุ้งมีรถส่งจริงนะคะ แล้วการที่กุ้งเอารถมารีวิวก่อนการจัดส่งนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเห็นสภาพรถก่อนการจัดส่งของเรานะคะ ว่ารถเราเนี่ยนอกจากมีรถส่งแน่นอนแล้วยังรถตรงปกนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ลูกค้า ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ โทรมาได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะคะ เป็นรุ่นนิยมเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มีที่หลังร้านอีกหลายคันซึ่งกำลังรอปรับสภาพนะคะ ใครสนใจปักหมุดรอไว้ได้เลยนะคะ หรือทักกุ้งมานะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะ มาตรฐานก่อนการจัดส่งรถสำหรับร้านพูนเสมอนะคะ เราจะเปลี่ยนกรองทุกกรองนะคะ แล้วก็เช็คระดับของเหลวรวมถึงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าทุกคัน เช็คระบบไฟให้ลูกค้าทุกคันนะคะ ค่ะ ไปถึงลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ